เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
ไปด้วยไปด้วย เฮ้ย
เออ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันอะ ว่าแต่ คุณเป็นอะไรมากไหมคะ
ผม ไม่เป็นไรครับ คือ ผมยืนนานไม่ได้เฉยๆอะเดี๋ยวผมจะพิการจริง
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วค่ะ ว่าแต่ว่าฉันสามารถตอบแทนอะไรคุณได้บ้างคะ คือกระเป๋าใบนี้สำคัญกับฉันมากเลยอะ
ๆ คุณอยากตอบแทนผมงั้นเหรอครับ ถ้าคุณอยากตอบแทนผม คุณมาแต่งงานกับผมสิ
ฮะ
ผมพูดเล่น คนพิการแบบผมอะ ไม่มีใครมารักผมหรอก
ได้ค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ
หา คุณแน่ใจเหรอ
แน่ใจค่ะ ว่าแต่ว่า ฉันยังไม่ได้ถามคุณเลยอะ ว่าทำไมคุณถึงต้องหาคนมาแต่งงานด้วยด่วนขนาดนี้
คุณอยากรู้จริงๆเหรอ
อืม จะได้วางตัวถูกไง
ก็เพราะว่า แบมทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
อติ มาได้ยังไงอะ
แบมขนุนทำอะไรกันอะ
อติ แกไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก
แล้วทำไมฉันต้องขอบคุณแกด้วย
อ๋อก็ ฉันมาช่วยแบมเรื่องงานแต่งไง
ใช่ เพราะว่างานแต่งอะไรแบบนี้แหละฉันไม่ค่อยมีประสบการณ์อะก็เลยให้ขนุนเข้ามาช่วย
คิดว่าผมโง่งั้นเหรอ
แล้วคุณจะขึ้นเสียงทำไม
เพราะว่าคุณสองคนอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2อะ คิดว่าผมดูไม่ออกงั้นเหรอ
นี่คุณระแวงฉันเหรอ ที่คุณพิการแบบนั้นเนี่ยฉันไม่รังเกียจเลยนะคุณยังจะกล้าดีมาระแวงฉันอีก
แต่ที่ผมต้องนั่งรถเข็นแบบนี้อ่ะก็เพราะว่าผมช่วยชีวิตคุณนะแบม
พอได้แล้วจะทะเลาะกันไปถึงไหนเนี่ยฮะ งานแต่งจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วอะจะแต่งไหมงานอะ
คุณลองกลับไปคิดดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะแต่งแล้วก็ตามนั้นแต่ถ้าไม่แต่งอ่ะฉันก็ไม่ได้แคร์อะไรหรอกแล้วก็รีบใส่หัวไปเตรียมตัวได้แล้ว
แต่ง เจอกันวันพรุ่งนี้
โห นี่แสดงว่าเพื่อนสนิทของคุณกับว่าที่ภรรยาของคุณเป็นชู้กันเพื่อหลอกคุณเหรอ ทำกันได้ลงคอเนาะ
ใช่ พวกเขาสองคนเป็นชู้กัน วันพรุ่งนี้ ผมจะประจานพวกเขา แล้วผมจะแก้แค้น
ดีค่ะ คนเลวๆแบบเนี้ยต้องประจานให้ถึงที่สุด
ผมขอถามคุณอีกรอบได้ปะ ทำไมคุณถึงยอมมาแต่งงานกับผมอ่ะ
คุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอก รู้แค่ว่าฉันอยากตอบแทนคุณก็พอ รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย ฉันยังจะต้องไปลองชุดแต่งงานอยู่นะ
พี่ดีใจกับแกทั้งสองคนด้วยนะ เจ้าสาวของพี่วันนี้สวยมากเลย แต่ว่าเจ้าบ่าวนั่งรถเข็น อติ แกช่วยแชร์เบื้องหลังซึ้งๆให้กับเพื่อนๆฟังหน่อยสิ
ความหลังซึ้งๆงั้นเหรอครับ ผมกับแบมเราสองคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน ผมสละโอกาสตัวเองเพื่อให้แบมเรียนมหาลัย และผมก็สละชีวิตตัวเอง จนผมได้นั่งรถเข็นแบบนี้
โห อตินี้ยอมเสียสละอนาคตตัวเอง ยอมเสียสละจนกระทั่งได้นั่งรถเข็นแทนเจ้าสาว คุณอตินี้น่าประทับใจจริงๆนะครับ
จริงๆมันก็ไม่เชิงหรอกครับ ว่าเป็นเรื่องน่าประทับใจ ตอนนั้นน่ะผมกับแบมเราสองคนเดินเล่นด้วยกัน แล้วอยู่ดีๆ ก็มีรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาเพราะว่าเสียหลัก ผมผลักแบมออกไป เพื่อช่วยชีวิตแบม จนผมโดนรถชนเต็มๆทำให้ผมกระดูกสันหลังเสียหาย ผมก็เลยต้องมานั่งรถเข็นแบบนี้
พอเถอะอติ นี่คุณจะมาแต่งงานกับฉัน หรือว่าคุณจะมานั่งรถเข็นแล้วก็ขายความน่าสงสารกันแน่
ใช่แล้วอติ นี่มันงานแต่งนะ อย่าพูดอะไรที่มันเป็นอัปมงคลสิ
พี่ปอย พี่ปอยคิดว่าแบมอ่ะคู่ควรกับผมจริงๆงั้นเหรอครับ
คุณหมายความว่ายังไง คุณคิดว่าคนพิการแบบคุณเนี่ย ฉันไม่คู่ควรเหรอ
ใช่ ผมพิการ แบมอ่ะไม่คู่ควรกับผมหรอก
อติ นี่แกพูดแรงไปแล้วนะ นี่มันงานแต่งแกกับแบมนะ
วันนี้มันไม่ใช่งานแต่งของผมกับแบมครับ แต่มันคืองานเลิกของผมกับแบมต่างหาก
นี่แกหมายความว่ายังไง งานแต่งมันจะเป็นงานเลิกได้ยังไง อติ แกพูดบ้าอะไรเนี่ย น้องสาวฉันยอมทนอยู่กับแก ยอมแกทุกอย่าง แล้วแกจะมาขอเลิกกับเขาเนี่ยนะ ฮะ คนพิการแบบแกมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้
พี่ปอยรู้ไหมว่าแบมอ่ะทำอะไรต่ำๆกับผมไว้บ้าง
ต่ำๆเหรอ อติ นี่แกอยากมาใส่ร้ายน้องสาวฉันนะ ฮะ
พอเถอะพี่ปอย จริงๆแล้วงานแต่งวันนี้เนี่ย เป็นงานแต่งของฉันกับขนุนเพื่อนสนิทมัน
ฮะ นี่แกจะบอกว่างานแต่งนี้เป็นงานแต่งแกกับขนุนเหรอ
ใช่ครับ เป็นงานแต่งของผมกับแบมเอง
ที่รัก มาแล้วเหรอคะ
ผมต้องมาอยู่แล้วสิครับ วันนี้ผมบอกว่าผมจะแต่งงานกับคุณนี่
แบม นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ก็พี่บอกฉันเองไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าฉันแต่งงานกับคนพิการเนี่ยมีแต่จะเสียเปรียบ ฉันก็ต้องเลือกแต่งงานกับนักธุรกิจที่หล่อแล้วก็รวยแบบขนุนไง
ที่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะดูแลแบม ให้ดีกว่าที่อติดูสิ อติ แกนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยวะ แกคิดว่าการเสียสละของแกเนี่ย มันยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหม แต่ความจริงแล้วมันไร้ค่ามากเลย ความคิดของแก มันไร้ค่าตั้งแต่ต้นนะ มีสมองหัดคิดบ้างนะเว้ย ว่าความจริง ใครมันจะอยากแต่งงานกับคนพิการแบบแกวะ
ใช่ แล้วฉันเนี่ยก็ไม่ได้คิดที่อยากจะอยู่กับคุณจริงๆหรอก ฉันก็แค่เห็นคุณเป็นตัวเลือก แล้วก็ฉันก็ทนอยู่กับคุณไปก่อน เพราะว่าฉันยังไม่เจอใครที่ดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฉันเจอคนที่ดีกว่าแล้ว แล้วฉันก็รู้แล้วด้วยว่าคุณน่ะหมดประโยชน์ คนเราเนี่ยก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ใช่ไหมล่ะ
กล้าหยามผมขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ แล้วผู้หญิงแบบฉันเนี่ย ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวของคุณหรอก ที่ฉันทนอยู่กับคุณเนี่ย เพราะว่าฉันแค่สงสาร แต่ว่าความสงสารของฉันเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ฉันอยากอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตหรอก ฉันต้องการคนที่หล่อรวย แล้วก็มั่นคงที่ดูแลฉันได้ แล้วคนคนนั้นเนี่ยก็คือขนุนไม่ใช่คุณ
แบมเขาเลือกฉัน ฉันคู่ควรกับแบมที่สุดแล้ว ไม่ใช่คนที่ใช้คำว่าเสียสละ แต่มันก็ดูไร้ค่าอยู่ดี ถ้าให้พูดกันตรงๆอะนะ คนที่น่าสงสารเนี่ย มันไม่มีใครเอาหรอกเว้ย
ที่รักคะ ฉันว่าเราเนี่ยไปแต่งงานกันที่อื่นดีกว่า อยู่ตรงนี้ไปก็เสียบรรยากาศ
ได้เลยครับ คุณอยากแต่งงานที่ไหนเนี่ย ผมพาคุณไปได้ตลอดเลย
อ่ะอาติ แล้วไหนล่ะ ผู้หญิงที่คุณบอกว่าเขาเห็นอกเห็นใจคุณแล้วจะมาแต่งงานกับคุณเนี่ย หายหัวไปอยู่ที่ไหน หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีตัวตนอยู่จริง แค่กุเรื่องสร้างเรื่องโกหกเองหรือเปล่าเนี่ย
ผมไม่ได้โกหก
ก็สมแล้ว คนแบบคุณเนี่ย ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตร่วมด้วยหรอก ต่อให้คุณตะเกียกตะกายแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่เจอความรักที่จริงใจหรอก เป็นคนพิการเนี่ย ก็เหนื่อยหน่อยนะ
อติ วันนี้มันไม่ใช่งานแต่งของแกหรอกเว้ย แต่มันคือวันที่ทุกคนจะรู้ความจริง ว่าแกถูกหักหลัง ถูกทิ้ง และไม่มีค่าอะไรกับผู้หญิงคนนี้ ไปกันเลยครับ
จำไว้นะ ขนุนแบบ พวกแกสองคนจะต้องเสียใจ
อ้าวคุณ แล้วไหนอ่ะ เพื่อนกับแฟนคุณอ่ะ
ไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
พวกเขาเยาะเย้ยผมแล้วก็ไปแต่งงานที่อื่นแล้ว
เฮ้ย ขอโทษนะคุณที่ฉันมาสายอ่ะไม่ได้ช่วยคุณเลย
ไม่เป็นไรคุณ โชคชะตาเขาคงกำหนดให้ผมต้องมาเจออะไรแบบนี้
มาฉันช่วยนะ
นี่แบม
โอ๊ย แล้วพี่จะมาผลักฉันทำไมเนี่ย
พี่ไม่อนุญาตให้แกไปคบกับไอ้คนนู้นหรอกนะ
แล้วพี่จะให้ฉันเนี่ยทนคบกับคนพิการแบบนั้นต่อหรือไง
พี่ไม่ชอบคนพิการก็จริง แต่พี่ไม่ชอบคนเจ้าชู้มากกว่า
ขนุนมันเลิกเจ้าชู้แล้ว
เลิกบ้าเลิกบออะไรของแกข่าววงในบอกฉันมาว่าขนุนมันยังไม่เลิกเจ้าชู้แถมยังนิสัยไม่ดีอีกด้วย ฉันว่าแกแต่งงานกับคนพิการยังจะดีกว่าซะอีก
แล้วพี่จะอะไรนักหนากับชีวิตฉันเนี่ยไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่จะมาบงการชีวิตฉันอะไรนักหนา
ก็ฉันเป็นพี่แกไง
ก็เป็นแค่พี่ชายอ่ะไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตฉันฉันจะแต่งงานกับใครจะชอบใครเนี่ยไม่ต้องมายุ่ง
ได้ แกจำเอาไว้นะ ต่อไปถ้าแกยังเจ้าชู้อยู่ก็แล้วยังไม่เลิกสันดานไม่ดีของแกเนี่ย แกเจอฉันแน่
แบม พี่ชายคุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ใจเย็นๆสิพี่ชายฉันก็แค่โมโหเองแหละมั้งอย่าถือสาเลย
อย่าให้มีรอบที่สองนะ ผมไม่ชอบ
อืม นี่บ้านคุณเหรอ
ใช่ครับ บ้านของผมเองเก่าหน่อยนะ
ไม่เป็นไรฉันนอนได้ นี่ ภาพของแฟนคุณเหรอ เฮ้ย โยนแบบนี้ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงในรูปนั้นนะ เขาไม่ใช่แฟนของผมแล้ว เขาเลือกที่จะไปอยู่กับเพื่อนสนิทของผม
ถ้าคุณเจ็บปวดขนาดนั้นคุณจะยังเก็บภาพไว้ทำไมอ่ะ
ผมพยายามลืมแล้ว แต่ทุกมุมในบ้านหลังนี้ มีแต่ความทรงจำของผมกับแบม จริงๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าผมจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง
ไม่เป็นไรนะติ ความเจ็บปวดอะ จะอยู่กับคนเราได้ไม่นานหรอก แต่คุณอะยังมีอนาคตข้างหน้าที่ดีรอคุณอยู่นะ อีกอย่างคุณก็จะไม่ได้เผชิญมันคนเดียวด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะอยู่ข้างๆคุณนะ
ขอบใจนะเบล
ฮัลโหล ช่วยสืบให้ฉันหน่อยนะ ยิ่งเร็วยิ่งดี
ไหนบอกว่าลูกค้าโอเคแล้วไง ทำไมอยู่ๆมา cancel ได้อะเกิดอะไรขึ้น ฝีมือคุณเหรอ
ฝีมือฉันอะไรล่ะ สันดานคุณต่างหากล่ะ แล้วนี่เรื่องเซ็นใบหย่าคิดแล้วหรือยังฮะ
ผมไม่เซ็น คุณมีหลักฐานอะไรว่าผมนอกใจคุณ ทำไมผมต้องหย่ากับคุณด้วย
ก็ได้ ไม่เซ็นก็ไม่ต้องเซ็น ฉันเองก็เริ่มจะชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้แล้วเหมือนกัน แต่อย่าให้ฉันหาหลักฐานเจอก็แล้วกันนะ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ ชีวิตของคุณพังไม่เหลือชิ้นดีแน่
เราสองคนนะ มันคู่กรรมคู่เวรกันอยู่แล้วนี่ ยื้อกันไปแบบนี้แหละ ดีแล้ว
ก็ได้ ถ้าคุณไม่กลัวว่าบริษัทของคุณจะเสียหายไปมากกว่านี้ ก็ยื้อเลย ฉันน่ะมีเวลาเล่นสนุกกับคุณอีกเยอะเลยล่ะ
ที่รัก กลับมาแล้วเหรอ
ก็เห็นแล้วนี่ จะถามทำไม
ทำไมคุณดูแปลกๆอะทำไมพูดแบบนั้นน่ะ นี่ ฉันเตรียมอาหารให้คุณด้วยนะ
ฉันไม่หิว แกคิดว่ายืนหั่นผักอยู่บ้าน ต้มแกงอยู่บ้าน มันมีหน้ามีตาในสังคมหรือยังไง วันๆแค่ขอเงินฉันใช้เนี่ย ไม่เห็นทำตัวมีประโยชน์อะไรสักอย่างเลยอะ
ก็ฉันก็อยากดูแลคุณในแบบที่ฉันทำได้ไง
ดูแล ดูแลอะไร อย่างแกเนี่ยนะ มันก็แค่ขอเงินฉันใช้ไปวันๆแล้วก็อวดตัวเองว่าเป็นเมียเจ้าของบริษัท ไม่เห็นจะทำอะไรสักอย่างเลยไม่มีอะไรดีสักอย่าง จำไว้เลยนะแบบ ที่ฉันอยากได้แกมาเนี่ย เพราะว่าฉันอยากแย่งแกจากไอ้อาติก็แค่นั้นเอง เมื่อไหร่ที่ฉันเบื่อแกแล้วเนี่ย ฉันจะโยนแกทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้
ทำไมคุณ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าฉันเจอผู้หญิงที่คู่ควรกับฉันเมื่อไหร่เนี่ย แกไม่มีสิทธิ์อยู่ในบ้านนี้ด้วยซ้ำ
ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะอ๋อได้ค่ะ ให้เข้าไปหาวันนี้เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีบเตรียมตัวเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใครโทรมา
ขนุน ฉันทำสำเร็จแล้วนะ บริษัทกันและกันเนี่ยเขายอมลงทุนกับเราแล้ว
ฮะ จริงเหรอที่รักนี่เขาลงทุนกับเราจริงๆเหรอ
ใช่ ฉันขอให้เพื่อนช่วยอ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรารีบเตรียมตัวแล้วก็เข้าไปคุยกับเขาได้เลย
คุณนี่เก่งมากนะครับ ที่ผมดุคุณไปอ่ะผมขอโทษนะต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วนะ ถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จอ่ะ เราไปฮันนีมูนกันนะ
ค่ะ
โอ้ นี่บ้านของใครเนี่ยทำไมหรูหราจังเลยอะ
คุณอยากได้บ้านหลังนี้ไหม ผมยกให้ได้นะ ถ้าคุณยอมแต่งงานกับผม
แต่งอะฉันก็แต่งอยู่แล้วแต่ไม่ต้องซื้อบ้านให้หรอกฉันเกรงใจ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณเราไปเถอะ แต่จริงๆวันนี้เนี่ย ผมมีแขกคนสำคัญ อยากให้คุณเจอด้วยนะ
ครอบครัวคุณเหรอคะ
เดี๋ยวคุณก็รู้ครับ
สวัสดีครับ
มาคุยธุรกิจใช่ไหมครับ
พวกคุณสองคนมาอยู่ที่นี่ได้ไง
ผมเป็นประธานบริษัท KLK
คนพิการแบบคุณเนี่ยนะจะเป็นประธานบริษัท ฉันไม่เชื่อหรอก
แบม คุณจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้พิการแล้ว ผมสามารถเดินได้แล้ว ส่วนแกขนุน ฉันรู้เรื่องของแก แล้วก็เบลแล้วนะ
นี่ คุณรู้เรื่องนี้ได้ไงอะ
ผมมีนักสืบ ขนุน หย่ากับเบลซะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เรื่องที่แกมีชู้ จะได้พาดหัวข่าวในวงการธุรกิจแน่
แค่มีหลักฐานอะไร ถึงได้มาขู่ฉันแบบนี้
ฉันมีหลักฐาน เอาไปดูซะ หลักฐานแค่นี้พอหรือยัง นักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์ดี แต่งงานแล้ว แต่มีชู้ ซึ่งชู้ของเขาเป็นภรรยาของเพื่อนสนิทตัวเอง
พอใจยัง
พอใจมาก
จริงๆ พวกแกสองคนน่ะก็เหมาะสมกันดีนะ คนหนึ่งหักหลังเพื่อน อีกคนหนึ่งขายศักดิ์ศรีของตัวเอง ฉันว่านะอีกไม่นานพวกแกสองคนก็คงหักหลังกันเองอะ ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
บ้านคุณเหรอ
ใช่ครับ บ้านผม คุณออกไปซะ
ไปก็ได้
นี่ คุณรู้เรื่องทั้งหมดได้ยังไงอะ
ผมเป็นถึงประธานบริษัทเลยนะครับ เรื่องไหนที่ผมอยากรู้ ผมก็ต้องรู้ อีกอย่าง ผมมีนักสืบพร้อมทำงานครับ จริงๆผมก็รู้นะ ว่าคุณเองอะก็มีนักสืบเหมือนกัน
โห นี่คุณรู้ขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย แต่จะว่าไปนักสืบคุณเนี่ยเก่งกว่านักสืบของฉันตั้งเยอะเลยนะ นักสืบฉันอะยังไม่เก่งเท่านักสืบของคุณเลย
แสดงว่าวันนั้นน่ะ ที่คุณร้องไห้ คุณร้องไห้เพราะเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม จริงๆ ตอนนั้นฉันมัวแต่เสียใจอะเลยไม่ได้เก็บหลักฐานไว้ ก็เลยไม่ได้หย่าสักที ขอบคุณคุณมากเลยนะที่มาปลดปล่อยฉันอะ
ผมก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันนะครับ ที่คุณไม่รังเกียจคนพิการแบบผม
ไม่รังเกียจเลยค่ะ ว่าแต่ว่าคุณยังอยากจะแต่งงานอยู่ไหมอะ
ผมเป็นคนรักษาคำพูดนะ
ฉันก็เป็นคนรักษาคำพูดเหมือนกันค่ะ